สวัสดีครับพี่ๆไรเดอร์ทุกท่านนะครับ เราเดินทางมาถึงตอนที่ 5 แล้วตอนสุดท้าย ซึ่งตอนนี้สนุกมากๆครับ เราจะโดนด่านะครับฝรั่งที่เป็นลูกค้าของเราอดัมนี่แหละนะฮะจะด่าจะโวยวายจะตีโพยตีพายแหกปากใส่เรานะครับ เราจะตอบรับยังไง เราจะพูดยังไงกับเขาฮะไปชมกันเลยดีกว่าครับ Are you kidding me? This cake is a mess. This is unacceptable.
I am so sorry, sir. You can make complaint with customer service on Foodpanda application.
Well, I want this fixed now.
I apologize for the inconvenience. You can contact customer service via application and they will take good care of you.
I want a refund.
Again, I'm so sorry. Customer service will help you out.
Okay. Where do I click?
Click on the menu and then click Help Center. Now click on Get Help with My Order.
I'll do that later. <sighs>
Again, I am incredibly sorry. Hope you have a great day, sir.
Okay, no problem. หายใจเข้า หายใจออกครับ คิดว่าหายโกรธแล้วครับทุกคนนะฮะ <laughs> เมื่อสักครู่นี้นะครับ อดัมกับไรเดอร์พูดอะไรกันครับมาดูกันครับ ทีละประโยคครับ Are you kidding me? คุณพูดเล่นใช่ไหมครับเนี่ย แบบเป็นไปได้เหรอ อย่างนี้เหรอ The cake is a mess. เค้กมันรก มันเละ มันเลอะเทอะไปหมดเลยครับ เพราะว่าคำว่า mess ก็คือเลอะนั่นแหละฮะ หรือเละฮะ ซึ่งบางทีอาจจะใช้คำว่า The cake is messy. Messy. The cake is messy. It's a mess. มันเลอะไปหมดเลยนะครับ ต่อไปอดัมใช้คำว่า This is unacceptable. เดี๋ยวดึง inner กลับมานะครับ เพราะว่าหายโกรธแล้วนะ เดี๋ยว This is unacceptable แบบนี้นะฮะ รับไม่ได้เพราะว่า accept แปลว่ารับนะฮะ unacceptable ไม่สามารถรับได้หรือรับไม่ได้นะครับ ซึ่งจะบอกตรงๆนะครับ โอกาสที่เราจะเจอลูกค้าแบบนี้ที่แบบโกรธจัดอาจจะน้อยนะครับ แต่อาจจะเจอบ้างนะครับ ดังนั้นเตรียมตัวนะฮะ Are you kidding me? The cake is a mess. This is unacceptable. ไรเดอร์ก็ใจเย็นมาก ๆ นะครับ เขาบอกว่า I'm so sorry, sir. ขอโทษครับท่าน จากนั้นบอกว่า You can make a complaint with customer service on the Food Panda application ก็คือสามารถร้องเรียนได้กับเจ้าหน้าที่บริการลูกค้า customer service ผ่านแอปพลิเคชัน Food Panda On the Food Panda application หรือเหมือนเดิมครับ ย่อเป็น the Food Panda app ก็ได้ แต่เผอิญว่าไรเดอร์ของเราเนี่ย เจอฝรั่งนิสัยไม่ดีนะครับ อดัมนี่แหละนะครับ แล้วอดัมบอกว่า "Well, I want this fixed now." อยากให้แก้ปัญหาเดี๋ยวนี้เลยไม่รอ แต่ที่บอกครับอาจจะไม่เจอแบบนี้ตลอดนะ อาจจะเป็น "How can I fix this now?" ผมจะแก้เดี๋ยวนี้ได้ยังไง อาจจะถามแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเจอฝรั่งอย่างอดัมครับ ตะคอกใส่ฮะ ก็ใจเย็นไว้ฮะ ใจเย็นไว้แล้วก็คุยดีๆนะฮะ คุยดีขอโทษ แล้วขอโทษอีกครับ เป็นอย่างนี้ฮะเขาเรียกว่า the customer is always right ลูกค้าถูกต้องเสมอนะฮะ โอเคมาดูกันต่อครับไรเดอร์บอกว่า "I apologize for the inconvenience." ขออภัยในความไม่สะดวกนั่นแหละนะฮะ คือเราใช้คำว่า apologize เป็นคำที่สูงกว่า I'm sorry แต่ใช้แทนกันได้ความหมายเดียวกันคือขอโทษนั่นแหละฮะ I apologize for the inconvenience ความไม่สะดวกนะครับ But you can contact customer service สามารถติดต่อ contact คือติดต่อ You can contact customer service นั่นแหละฮะเจ้าหน้าที่บริการลูกค้า via the application คำว่า via อาจจะออกเสียงว่า via ก็ได้ หรือจะเป็น via ก็ได้ แปลว่าโดยผ่านทางนั่นแหละฮะ สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่บริการลูกค้าผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ You can contact customer service via the application จากนั้นไรเดอร์บอกกันนำว่า they will take good care of you พวกเขานะฮะคือเจ้าหน้าที่บริการลูกค้า customer service จะดูแลคุณเป็นอย่างดีนะครับ Will take good care of you ณตรงนั้นเราทำอะไรไม่ได้ในฐานะเป็นไรเดอร์นะครับ ก็เลยจะให้ customer service ดูแลแทนนะฮะ They will take good care of you แบบนี้นะครับ แต่ยังไงยังไงฝรั่งคนนี้ไม่ยอมเลยครับ บอกว่าต้องการเงินคืนเดี๋ยวนี้เลย I want a refund. I want a refund. แต่ไรเดอร์ของเราใจเย็นเหมือนเดิมนะครับ เขาบอกว่า Again, I'm so sorry. คือขอโทษอีกทีนะครับ I'm so sorry. Customer service can help you out คือเน้นนะครับว่าเจ้าหน้าที่บริการลูกค้าก็จะช่วยคุณได้เลยนะครับ Customer service can help you out. หลังจากนั้นอดัมเปิดแอปเลยนะครับ เราบอกว่า โอเค where do I click? งั้นต้องคลิกตรงไหนไรเดอร์พูดอย่างราบรื่นไปเลยนะครับว่า click on the menu and then click help center แล้วก็กดตรง help center จากนั้นก็คลิกที่ get help with my orders ก็คือ now click get help with my orders แต่อดัมไม่มีอารมณ์ที่จะทำเดี๋ยวนี้นะ ก็เลยบอกว่า โอเค I'll do that later. เดี๋ยวค่อยทำทีหลังก็ได้นะ I'll do that later. ไรเดอร์ของเราบอกว่า Again, I'm incredibly sorry. โอ้ ชอบการเลือกคำตรงนี้ครับ Incredibly sorry คือขอโทษอย่างสูงเลยนะครับ I'm incredibly sorry. หวังว่าคุณจะมีความสุขกับวันนี้นะครับ คือ I hope you have a great day อย่างที่เคยสอนใน episode ที่แล้วนะครับ คือหวังว่าคุณจะได้มีวันที่ดีนะครับ หรือมีความสุขกับวันนี้นะครับ แล้วอดัมนิสัยไม่ดีไม่ได้บอกว่า you too อดัมแค่แบบ โอเค แต่ <laughs> ถ้าเป็นฝรั่งดีๆนะ ซึ่งอดัมก็เป็นฝรั่งดีในชีวิตจริงนะ อันนี้คืออดัมเล่นละครเข้าใจปะเข้าใจปะ <laughs> อาจจะบอกว่า you too, thank you for your help แบบนี้นะครับ นี่ครับเขาว่ากันว่า time flies when you're having fun. เวลามันบินไปมันผ่านไปอย่างรวดเร็วอย่างฉับพลัน เมื่อคุณสนุกนะครับ มันจบไปแล้ว 5 ตอนเลยนะครับ ผ่านไปเร็วมากนะครับ แต่ต้องขอขอบคุณ Food Panda ที่จัดแคมเปญดีๆ แบบนี้ให้ทุกคนได้ up skill หรือยกระดับภาษาตัวเองได้นะครับ สิ่งที่ทำได้คืออะไรนะ Review and apply, and then you will remember. ทบทวนและประยุกต์ใช้แล้วคุณจะจำได้นะครับทำแบบนี้บ่อยๆ แล้วคุณจะพูดภาษาอังกฤษได้ชัดแจ๋วนะฮะคล่องปร๋อนะครับ แล้วโอกาสหน้านะครับอดัมสั่ง Food Panda อาจจะเจอคุณก็ได้ครับ รับรองนะครับ อดัมจะไม่ตะคอกใส่ครับ อดัมจะเป็นคนดีนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมทุกตอนนะครับ เจอกันโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ